สมศรีจะมาทำขนมปังดำ ตั้งแต่สมศรีออกงานมากะ บ่ได้ทำเลยเนาะ อันนี้สมศรีทำน้ำหัวเชื้อไว้เป๋นอาทิตย์แล้วเจ้า สมศรีจะใจ๊เอาขนมปังดำเก่านะเจ้า มาผสมยีสต์กับน้ำ แล้วก็หมักไว้เป๋นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วแต่ แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไป แล้วก็คนหื้อยีสต์ละลาย แล้วก็ใส่แป้ง สมศรียังบ่มีสูตรต๋ายตั๋วเตื้อนะเจ้า เดี๋ยวขอลองอีกแหมสักครั้งก่อน เพราะอันไหนตี้สมศรียังบ่แน่ใจ๋ สมศรีจะยังไม่ลงสูตรให้เนาะ เผื่อ FC อยู่เดนมาร์กอยากรู้ เดี๋ยวขอเป๋นรอบหน้าก็แล้วกั๋นเนาะ รอบนี้มันก่ำลัง คือตี้ผ่านมาสมศรีไปทำงานน่ะ สมศรีทำตลอด แต่ว่าทำทีมันทำทีละ 20-30 อันเนาะ มันสูตรตี้สมศรีไปทำงานอะมันต๋ายตั๋วอยู่แล้ว แต่สูตรตางบ้านตี้เฮาจะมาทำกิ๋นบ้านน่ะ มันยากอะ เออ เพราะว่ามันใจ๊เต๋าบ้าน แล้วเต๋าบ้านกับเต๋าตี้ทำงานมันจะไม่เหมือนกั๋นเนาะ เต๋าอบอะ เวลาทำเยอะๆ กับทำน้อยๆ นี่มันจะต่างกั๋น อันนี้สมศรีก็ซื้อแป้งแบบสำเร็จรูปมาใส่เนาะเจ้า เพราะมันต้องมีหัวเชื้อเก่าตวยนะ ทำขนมปังดำอะ ขนมปังข้าว เออ ถ้าเป๋นคนไทยมันจะเรียกขนมปังข้าว มันจะไม่เหมือนขนมปังตี้เฮา ขนมปังสีขาวตี้เฮากิ๋นต๋ามเซเว่นน่ะ เออ มันคนละอย่างนะ อันนี้มันเป๋นขนมปังข้าวเจ้า ตี้มันดำเพราะว่าเขาใส่สีเนาะ มันจะมีสีแหมอย่างนึ่งเหมือนแป้งนี่แหละเจ้า แต่อันนี้สมศรีไม่ได้ใส่สี สมศรีก็จะหมักไว้ก่อน 1 คืนนะ มันต้องหมักข้ามคืนถ้าทำขนมปังดำอะ เผื่อ FC ขอสูตร สมศรียังบ่มีสูตรเลยนะเจ้า เพราะว่าสมศรีก่ำลังแยกมาทำเนาะ ทำกิ๋นในบ้านนี่นะ สูตรยังบ่ต๋ายตั๋วเตื้อ เดี๋ยวรอบหน้าสมศรีจะปักสูตรหื้อก็แล้วกั๋นเนาะ ทำขนมปังดำนี่ มันกิ๋นแตนข้าวได้เนาะ เออ สำหรับคนไทยนะ กิ๋นแล้วมันอิ่มเจ้า แล้วมันบ่อ้วน อันนี้กะสมศรีเอาไปหมักข้ามคืนแล้วนะเจ้า มันก็จะขึ้นฟูมาประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาคนอีกทีนึ่ง แล้วก็จะเอาใส่แม่พิมพ์ไว้ พอเราตักใส่พิมพ์เสร็จแล้วเนาะ อันนี้มันจะได้สองอันนะเจ้า พอเราอบเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะสามารถเอาไปแช่แข็งได้ พอถึงเวลาจะกิ๋น เราก็เอาออกจากตู้เย็นมา เอาหื้อมันละลายเจ้า อันนี้สมศรีได้สองก้อน สมศรีก็จะเอาน้ำจุบๆ ตังหน้าหื้อมันเรียบๆ นะคะ แล้วก็จะหมักไว้จ๋นมันขึ้นมาฟูเต๋มพิมพ์นั่นเลยเจ้า ต๋อนนี้มันได้เกิ่งพิมพ์เจ้าก็ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเต๋มพิมพ์นี่ เฮาถึงจะเอาไปอบได้เนาะ ทำกิ๋นเองมันก็ มันดีกว่าน่ะ มันสดใหม่กว่าเจ้า อันนี้ขนมปังมันขึ้นฟูแล้วหันก่อ สมศรีก็จะไปเปิดเต๋าอบ อบประมาณชั่วโมงนึ่งเจ้า 170 องศา อันนี้อบเสร็จแล้วหันก่อ ก็ประมาณนี้นะคะ จ้า ขอบอกว่าอร่อย ขอบคุณ FC ตี้ติดต๋ามเจ้า